งวดที่แล้วเนาะดังหลายแม่นางก็บ่ออกจ้ะ แต่ว่ารอบนี้ก็สิมาดังบาทแตกคือเก่า
ค่ะ
ค่ะสิว่า12งวดติดงวดที่13หลุดมาเข้างวดที่14 14งวดหลุดงวดเดียววะ
เลขบาทแตกไหม
แม่น
อืม
14งวดหลุดงวดเดียวหลุดงวดอันหลุดก็บ่ได้หลุดไปใส่เด้เพิ่นว่าให้ขึ้นให้ลงแม่คันมันหลุดคือสิลงแต้มหนึงให้28 82เนาะ
ค่ะ
ดันออก27เบิกรับซื้อบักหลายนึงเป็นลม ลงแต้มเดียวก็ความเพิ่นว่าอันนี้ก็คือกันคันแม่นขึ้นก็ขึ้นแต้มลงก็ลงแต้มเนาะค่ะคันย่างอันนั้นก็เป๊ะเลย รอบนี้ไปเอาในปราสาทได้เพิ่นส่งให้ก่อนเพราะว่า เพิ่นให้หยิบลอตเตอรี่ก่อนงวดที่แล้วเขาเจ้าถือหลายเขาเจ้ามีทุนมาตั้งว่า12งวดมาขาดทุนงวดที่13มันก็มีหลุดงวดหนึ่งบัดมาเข้างวดที่14นี่งวดที่14ได้นี่ เขาถือกันผู้ละแสนหนึ่งเขาเจ้าถือว่าหลายดอกเพราะว่า ให้มาหางเดียว 920
ค่ะ
ถือผู้ละแสนบ่หลายดอก
มาหลายตัวโตกันแม่
อืม
อันเขาเจ้าให้มา920ยกป้ายเลย92
ถูกบ่หลาย
9020ไปล่องเอาเด้อว่าท่านบาทเขาเจ้าได้ไปกลับหัว
ค่ะ
60เนาะกลับหัวเนาะ
ค่ะ
เนี่ยเขาเจ้าตัดจับเล่นนะเขาเจ้าเฮ็ดเป็นไหม
ค่ะ
ตัวกันแล้วเขาเจ้าเล่นตัวละแสน
ป๊าด
มันก็เลยได้แสนเดียวแต่ว่าตัวเต็มนี่คันออกตัวนี้นะอุ้ยเขาเจ้าถือแค่ละ 2-3 แสนเนาะเขาเจ้าเล่นเขาเจ้าซื้อเขาเจ้ามีทุนดวงเขาเจ้าดี
สิได้หลาย อืม
ค่ะ
มาหลุดให้เฮากับเขางวดที่หลุดงวดแรกแล้วก็งวดที่สองนี่เปิ้นซ้ำ มันลงแต้มนึงคือเพิ่นว่าหั่นน่ะเบิกทราบไปซื้อน้ำเขา รอบนี้บ่ซื้องวดที่แล้วก็บ่ซื้อก็ถืออีหลีว่าบ่ซื้อน้ำเขาสิซื้อแต่เลขเจ้าของก็ซื้อเลขน้ำหมู่มันบ่ถือ อย่าถามเด้อเบิกทรัพย์ไปเฮ็ดเลขถือหลายพอ เขาถือสามตัวบึ้มๆก็บ่ถือน้ำเขาดอกคันเฮาบ่ซื้อน่ะถือคันเฮาไปซื้อน้ำเพิ่นน่ะมันบ่ถือ
นอกจากจะซื้อความฝัน
เบิกทรัพย์เลยเอาแต่ความฝันคันเพิ่นให้มาสิเอาแขนๆเท่านั้น
แต่อันนี้ก็มาแบ่งปัน
บาดนี้
FC เนาะ
มันมาออก06เนาะ
ค่ะ
อันนี้คืออันเก่า
อันนี้สถิติงวดที่ผ่านมา
ค่ะลงอันเก่าแต่ว่าคนเบิ่งหลายอยู่อันบาดแตกน่ะลงไปเพราะว่าคนรอจังไดก็ตามอีกในเด้อว่าสิบ่เอามาปล่อยให้เขาเขาเจ้าโทรมาขอว่าขอแก้มือว่าซั่นรอบนี้ก็คือเก่าหางเดียวสามตัวบนสองตัวล่าง
เพิ่นสิให้แค่เลขสามตัวมาชุดหนึ่งแล้วก็สองตัวชุดหนึ่ง
แม่น สามตัวบนสองตัวล่าง
เลขบ่หลายตัวเนาะ
เรียกว่าหลายเด้แต่ว่าลังเทียนั่น เพิ่นให้มาตัวเดียวแค่มันกับเปิ้นขึ้นเปิ้นลงสินะเขาเจ้ากันให้ซื้อขึ้นซื้อลง แต่ว่าลังเทียน่ะตรงๆ กับมันมีหลุดงวด2882มันออก27มันลงแต้มนึงมันสิฮู้ว่ามันลงหลักใดเนาะ
แสดงว่างวดก่อนเนี่ยงวด27น่ะก็คือมันหลุด
มันหลุดมันเพิ่นให้มา8228
ลงตามหนึ่ง
แม่นป่านนี้เพิ่นได้ว่าสิให้เลขล่างนะหางเดียวเลขบนนะสามตัวกับพ่อเพราะว่าให้มาสองตัวเขาเจ้าก็ถามหาสามตัวเพิ่นก็เลยให้มาอาจารย์เพิ่น อยู่ทางพุ่นละทางอุบลพุ่นละเบิกทรัพย์เมื่อบ้านสิไปตามให้อยู่เพิ่นสิถอดของเล่นพาเขมรนี่
ค่ะ อืม
บ่ได้บอกให้ฟังเด้อันตะกี้เพิ่นให้กุมารเบิกทรัพย์มาเลี้ยงแต่สมัยอัน เรียนหนังสืออยู่แต่ไป ความว่าอยากเลี้ยงกุมารทองเนาะกับตะกี้มาบอกเลขดีเด้นซื้อบ่เป็นสมัยตะกี้นั้น เห็นแต่เพิ่นถอดของให้คนน่ะ เพิ่นอยู่กลางป่าเนาะเพิ่นหาย้ายไปเรื่อยๆเพิ่นถอดของให้คนน่ะเพิ่นคนสินอนลงกาว่าคนถือของเนาะไปรักษาบ่เศร้าปัวบ่เศร้าจังซี่น่ะ เห็นค่าตาเด้ๆอันนี้คือเห็นแต่ว่า FC สิเชื่อบ่เชื่อก็แล้วแต่เนาะเพิ่นเอาใบสะพูนะมาเพิ่นสิเอาน้ำมาขันนึงก็ล้างล้างแล้วเด้ให้เฮานี่เป็นคนล้างใบพลูนะให้สะอาดเอาเตรียมใส่จานให้เพิ่นเฮาเป็นคนเตรียมเพราะฉะนั้นสิบ่มีสิ่งแปลกปลอมบาดนี้ผู้คนป่วยนี่สินอนนอนหงายหน้าสิล่ะเพิ่นก็สิเอาใบพลูปิดหน้าปิดหลังปิดไล่ไล่ไล่อิหยังของเพิ่นท้องคาถาไปละอันนี้ตามที่เห็นเนาะเว้าแล้วเพิ่นก็เอามาจุ่มน้ำ เพิ่นก็ดึงใบสะพูขึ้นจากน้ำป๊าดตะปูแทงบักไงหมายจากมาแต่ไส ตะปูแม้แตงทาเปียเว้ามากก็เหลือเสีย
อืม ค่ะ
เบิกทรัพย์เห็นตั้งแต่อัน สมัยเป็นเด็กน้อยเนาะ บาดนี้ไปถอดอีกเที่ยนึง เพิ่นจะเอาถอดน้ำโตคนใบผู้เกี่ยวหมากนะเพิ่นก็เอาไปจุ่มน้ำล้างออกสลัดสลัดออกเพิ่นก็จะมีตะปูออกมาแล้วก็เส้นผมออกมา เงือดหัวสิแตกสมัยตะกี้น่ะไปน้ำอันผู้ใหญ่เพิ่นพาไปกันไปปัวอาณาเจ้าของอยากเห็นก็เลยไปเบิ่ง
อืมค่ะ
กระเจ้าซ่ากันแท้สิบ้านซ่าหาบ้านลือบอกดิ แคนแคนจังสี่ล่ะถือสามตัวสองตัวเพิ่นได้ง่ายดู
อืม ค่ะ ก็คือสมัยตะกี้เนาะคนก็เทิงไปเป็น
โอ้ยเจ้ามือว่าขายพุ่นแล้วตะกี้นั้นได้ย้ายไปอยู่บ้านนั้นบ้านนี่ แต่ว่ารอบนี้ว่าคิดว่าสิเมื่อบ้านอยู่สิไปล่องตามหาเบิ่งไปสืบเบิ่งสิหาเวลาไป
แต่ว่าอันนี้ได้มาจังได
พาเขมรละให้
เพิ่นโทรมาบอกบ่
บ่น่า
อืม
<coughs> พี่น้องกันเพิ่นไปนำกันเพิ่นไปเอาเลขนำกัน
อื ม แล้วลูกศิษย์
ลูกศิษย์เพิ่นนั่นล่ะ
ปู่เนาะ
กับญาติพี่น้องซื้อกันในวงญาติเถอะไปรับวงญาตินั่นล่ะ
ค่ะ
อืม
ผู้อื่นบ่ฮู้จักเด้ล่ะ
จ้ะเพิ่นได้ส่งมาให้เบิกทราบเบิกทราบเลยมาเว้าให้
เพิ่นส่งโทรมา
FC ฟัง
คือเลขว่าถือจักเทียเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยโทรมา12งวดงวดที่13รู้แต่ก็งวดที่14นี่เขานี่งวดเนี่ยงวดที่14นี่ที่เอามาให้เบิ่งเนี่ยนะ06แต่ว่าเขาบ่เต็มเป่า
เขาจะงวดแล้วบ่ เขา 06 จ้ะ อืม
เขาโตกันก็เลยได้ผู้ละแสนละแสนขันตรงๆนี่เขาสีผู้ละ2-3 แสนผู้ลางคนน่ะถ้าถือสามตัวเขาได้เป็นล้านไม่ต้องห่วงเขา
จ้ะ
อืม
เล่นคักเลย คือเขาก็มีทุนเนาะเบิกทรัพย์ก็ซื้อน้ำเพิ่นงวดนั่นล่ะงวดมันหลุดนั่นล่ะ <laughs> บ่ซื้อ
ว่าเจ้าของซื้อเพิ่นหลุดว่าติ
อ๋อมันเป็นอาจจะเป็นที่
FC แล้วว่าเอามาแก้มือใหม่งวดบ่หันบ่ได้ซื้อซื้อแต่เลขเจ้าของ
ค่ะ
รอบนี้ก็
เลขเพิ่นได้เข้า
ให้มาหางเดียวเด้อ295ล่าง40มากะจัดขัดกะพานกลับหัวน้ำแน่265แต่ว่าเขียนน่ะคือ295ล่าง40
งวดนี้ อันนี้คือ
เท่านี้ค่ะ
นี่คือของบาทแตก
บาทแต่เท่านี้แล้วแล้วก็
ค่ะ
มีขึ้นลงไหม
บ่มีโค้งสุดท้ายให้ขึ้นให้ลงเอา
อ๋อ
รอบนี้ไปเอาหมองไม้ไปเอาในป่าสา
ค่ะ
ที่ปราสาทคือว่าเขาไปเอาในป่าเลยขอน้ำผีเลย
มันไปเอาน้ำผีเลยแมันบ่
เอาน้ำผีเลย อาจารย์ผู้นี้เราเก่งตะกี้นั่นเบิกทรัพย์ไปเป็นเด็กหน่อยเขาเจ้าถือเด็กเป็นสิบสิบงวดจังสี่ลาเพิ่นได้ง่ายวัดเขามุ่นเพิ่นหนี
ถือร้ายจนได้ย้ายวัด
มุ่นเพิ่นหนีเลยแล้วเพิ่นฝันแหม
ติดต่อกันจักงวดปกติเพิ่น
แบบเพิ่นบ่ได้บอกตรงๆเด้เพิ่นอันเฮ็ดขันน้ำมนต์เพิ่นเอาบาตรที่หยังเพิ่นไปถอดของให้คนน่ะนะไปยังพระสายเขมรเนาะเพิ่นเป็นพระสายนั่นเพิ่นก็หยอดน้ำตาเทียนมันขึ้นเป็นเลขมงคลจังซี่ล่ะได้บาตรน้ำมนต์บาตรแตกเพิ่นน่ะ
ค่ะ อื ม ค่ะ
เพิ่นเอาบาตรเก่าไปเฮ็ดพระเจ้าได้ถือ
อืม
บ่ได้ตามนี่หลายปีแห้งเฮาก็สอดมานี่ล่ะแต่สิได้กลับไปหาเพิ่นใหม่อยู่เว้ากับโอปออยู่มีโอกาสก่อนมันไกลเนาะแต่ว่าคิดว่าสิเมื่อบ้านอยู่สิไปตามให้อยู่ค่ะเพราะว่าสิกลับไปเฮ็ดธุระอยู่
ค่ะ อืม เพิ่นอยู่ไส
ยังบ่ฮู้ต้องถามลูกศิษย์เพิ่น
อ๋อ
ลูกศิษย์คนใกล้ชิดเพิ่นสิฮู้ว่าเราอยู่ไสลางเที่ยเพิ่นก็ไปปรากฏอยู่กลางปราสาทลางเที่ยก็ไปอยู่นำดอนปู่ตาแหมลางเที่ยเพิ่นก็จำวัดช่วงนี้ก็บ่ทันได้เข้าพรรษาเนาะแต่ว่าเลขเพิ่นน่ะดังดังแฮงชนิดแบบว่าอยู่บ่ได้ก็แล้วกันอยู่กับห้องบ่ได้เพิ่นเลย
ดังหลายอยู่บ่ได้ต้องย้ายไปเรื่อย
ตามหายากง่ายไปเรื่อยค่ะไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนวิ่นพุ่นล่ะ
สำหรับงวดนี้เบิกทรัพย์เขียนตัวเลขให้ FC แล้วมันบ่ค่ะ
เขียนล่ะจ้า
อ่ะเดี๋ยวขอดูตัวเลขนะคะ FC มีคนหลายตัวตอนนี้
อืม
มันกลับหัวซื้อเลขที่มันหลายนี่
มันมีเก่ามันเลยมีหก
แม่นก็เลยมี6 2 6 5แต่ว่าออกทำเล่า26เพิ่นส่งให้แต่อันเมื่อวานก่อนพุ่นได้หันบ่ได้เอามาเว้าซื่อ
จ้ะ เพิ่นให้ตัดเลนเลยแม่นบ่
แม่นไปตำลาวเสยแหมอันมื้อวานเนี่ยมื้อคืนเนาะมื้อคืนเนี่ยเลยว่าโอ้ย
29 25 95
2 9
ไปตำลาวแล้วเด้อ 26บาทนี่ซะเนาะ
2 6 5นะคะ FC
คันแม่นปล่อยตักเมื่อน่ะเพิ่นไปหา28 82มันบ่มี จังได้จังไปได้27เนาะ
อ่ะนี่คือเลขบาทแตกเนาะ
โอ้ยว่าก็ลงแต้มนึงแล้วกูหาซื้อบ่ได้เพิ่นว่าจังซี่
ค่ะ
เพิ่นก็ไปถือเสยผู้เดียวมื้อนั้นโอ้ยโหดเนาะเจ้าเลยว่า ได้ซ้ำนี่ละจ้ามากกะจัดคัดกะพานอันนี้เป็นงวดที่ 15 14งวดหลุด1งวดเนาะค่ะ
ค่ะ
คันสิถามว่าเขาถือหลายไทบ้านทั้งคุณน่ะคืออันปล่อยไปคืออันเขาจะเงียบกริบเลย คันเด็กอาจารย์เพราะเขาสิให้แต่คนศรัทธาเพิ่นเท่านั้นเนาะ แต่ส่วนมากก็บ่ค่อย ให้ผู้อื่นเด้อยู่สี่หาคนนั่นล่ะซื้อเอากันอยู่หั่นน่ะ
ค่ะ
ซื้อละลางเที่ยเพิ่นไปสร้างนั่นสร้างนี่เพิ่นก็ไปสร้างซอยสินะจนว่าสร้างวัดแล้ว
อันนี้ก็เป็น
แล้วก็ย้าย
เบิกทรัพย์ก็มาแบ่งปันต่อ FC เนาะ
แม่นค่ะเพิ่นเว้าสู่ฟังได้จักงวดละที่ออกคลิปไปหั่นล่ะเพิ่นว่าปีนี้คือนั่นถือแต่เลขเพิ่นว่าเอาล่องไปเบิ่งก็น่าแต่กี้เพิ่นบ่ให้เพิ่นแพงไว้ไอ้หยังคือบ่ให้
ค่ะ
โอ้ย มึงเอาไปออกกล้องกูละซื้อบ่ได้เพิ่นว่า <laughs> เอ้ยข่อยออกกล้องให้ข่อยแก้มือ FC แหน่เลยว่าเพิ่นก็เลยให้มา ให้มาเรื่อยๆล่ะ ถ้ามีคนถาม ถ้ามันหลุด 2-3 งวดติดเพิ่นก็เศร้าเอาจังซี่นะเพิ่นก็พักเบรกก็ไปเอาอีกเที่ยผ่านจัก 3-4 งวดแล้วสิเฮ็ดจังซั่นนะ มันสิมีช่วงติดติดกันแล้วก็พักเบรกก็ 3-4 งวดคือบ่เอาเลยบ่ปล่อยเลยแล้วก็ สิเริ่มเอาใหม่ไปจังซั่นนะ ช่วงใดเขาเจ้าก็โกยเนาะแต่ว่าหลายงวดเนาะ เอาให้มาเด้อ295กับ40แขนแขนเด้อพี่น้องเลขบาทแตก
เอา
ค่ะ
ขอบคุณโอปอขอบคุณ
ตัวใดก่อน
ขอบคุณค่ะ
เบิกทรัพย์เนาะ ขอบคุณ
295ล่าง40กลับหัว265ย้ำว่าเลขเพิ่นเด้อเลขพระเขมร บาทแตกพี่น้องบาทแตกพระเขมรบาทแตก
ค่ะงวดประจำวันที่ 16
บ่แม่นเลขเบิกทรัพย์ดิ
พฤษภาคม68เด้อค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณเบิกทรัพย์ที่มาแบ่งปันเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มัน